ล่างสองตัว สูตรที่ห้า ถูกใจสูตรไหนเลือกเอาเลยครับ มีมาให้ดู งวดที่หนึ่งสูตรที่ห้า เด่นเก้ากับสาม ออกสามศูนย์ มาสาม งวดที่สองหกกับศูนย์ ออกหนึ่งหก มาหก งวดที่สามสองกับหก มาหกสองมาสองตัว งวดที่สี่เด่นเจ็ด กับหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่ง มาหนึ่ง งวดที่ห้าเจ็ดกับหนึ่ง ออกหกเจ็ด มาเจ็ด งวดที่หกเก้ากับสาม ออกเก้าหนึ่งมาเก้า งวดที่เจ็ด สี่กับแปดออกสี่หก ยังไม่หลุด งวดที่แปดสองกับหก ออกหกหก มาหก งวดที่เก้าสี่กับแปด ออกสี่สี่ มาสี่ งวดที่สิบ สองกับหก มา หกหกสาม มาหก สิบเอ็ด เจ็ด กับหนึ่ง ออกหนึ่งสี่ มาหนึ่ง งวดที่สิบสองเด่นเจ็ดกับหนึ่งออกเก้าหนึ่ง มาหนึ่งอีกแล้ว งวดที่สิบสามห้ากับเก้า ออกแปดห้า มาห้า สิบสี่ห้ากับเก้า ออกแปดเก้า มาเก้า สิบห้าหกกับศูนย์ ออกหกหนึ่ง มาหก งวดที่สิบหกเด่นหกกับศูนย์ คืองวด หนึ่งกุมภา หกเจ็ด สูตรที่ห้านะครับชอบตัวไหน เลขผีไม่บอก แต่คนบอก อาจจะมาหรืออาจจะไม่มา ได้เลขเด็ดไปแล้ว ห้าสูตร เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสูตร จะเป็นเลขตัวไหน หกสูตรพอไหม หรือจะเอาสักแปดสูตร ในหกสูตรในห้าสูตรที่โพสต์ไปแล้วครับ มีสูตรไหนที่ชอบบ้าง อาจจะไม่มาสักสูตรเลย หรืออาจจะมาครบ อย่ากดติดตามนะถ้าไม่อยากรวย สิบห้างวดยังไม่หลุดครับ จะมาหลุดงวดนี้ หรือยังจะเดินต่อ บางคนไปเห็นอยู่นะ เอาสี่ตัวนะมาทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วอย่างนั้นใครจะไปควานหาถูกล่ะ แต่ของอาจารย์นี่ เน้นไปเลยสิบหน่วยล่าง หรือสิบหน่วยบน ง่ายๆ สั้นๆ ช่วงนี้ยาวๆไม่ค่อยได้แสดงนะ เพราะมีพวกบ่น ชอบสั้นๆ หลอมแหลม น้อยๆ ดีครับ ยังมีอีกหนึ่งสูตรครับ อย่าลืมนะครับอยากจะถูกอยากจะได้ข้อมูลต้องทำยังไง ที่ไม่ให้พลาด ต้องทำยังไง